เพื่อนๆเคยได้ยินบทเพลงเหล่านี้กันมาก่อนหรือเปล่า
C to the Ocona be popping on the made.
เพลงที่กำลังฮิตใน TikTok ช่วงนี้จนหลายๆคนบอกกันว่า เพลงดีมาก อยากให้ mass มากกว่านี้ แล้วพวกเธอคือใครมาจากไหนกันล่ะทำไมอยู่ดีๆ ก็มีแต่คนพูดถึง พวกเธอคือ XG girl group กลุ่มใหม่ที่เดบิวต์ในปี 2022 และเพิ่ง comeback ในผลงานซิงเกิลล่าสุดเพลง Shooting Star ในวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพวกเธอในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ให้มากขึ้นกันเถอะ ข้อที่ 1 XG มาจากค่ายไหนเป็น K-POP หรือเปล่า ก่อนอื่นเลย ต้องเล่าถึงที่มาของพวกเธอกันก่อน XG คือศิลปินกลุ่มแรกที่เดบิวต์ในค่ายใหม่ ชื่อ xgalx ค่ายเพลงเปิดใหม่ที่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นค่ายย่อยในเครือของบริษัท Avex ที่มีศิลปินในสังกัดมากมาย เช่น SKE48 Wasuta M-Flow Triple A เป็นต้น และนอกจากนี้ Avex ยังเป็นค่ายพันธมิตรกับบริษัทจากประเทศเกาหลีใต้อีกมากมายหลายค่าย เพราะ Avex เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้กับศิลปิน K-POP มากมายที่ได้เข้ามาโปรโมทในญี่ปุ่น มายาวนานนับ 10 ปี ไล่มาตั้งแต่ยุคดงบังชิงกิโบอาบิ๊กแบงแบล็คพิงค์ NCT 127 และอีกมากมาย โดย Avex ไม่ได้มีอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น เขายังมีบริษัทในเครืออยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก และโปรเจกต์ XG ก็คือโปรเจกต์แรกจากค่าย xgalx ที่ก่อตั้งขึ้นจากการร่วมมือของ 2 ประเทศ โดยแนวคิดสำคัญที่เป็นแกนหลักของค่ายนี้ก็คือ Create Bold Culture การสร้างกลุ่มศิลปินหญิงที่มีเอกลักษณ์เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มุ่งมั่นทำตามความฝันและเสียงในหัวใจให้กลายเป็นจริง โดยที่ไม่ถูกจำกัดกรอบด้วยคำตัดสินของผู้ใด XG ถูกสร้างขึ้นโดยมีแนวคิดที่ชัดเจน คือ ตั้งใจให้เป็นกลุ่มศิลปินหญิงที่ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องอยู่ในคำจำกัดความไหนๆจะเป็น K-POP ก็ได้ J-POP ก็ได้ ศิลปิน global ก็ได้ หรือจะไม่จำกัดอยู่ในรูปแบบใด ๆ เลยก็ยังได้ ผลงานของพวกเธอจะมีความหลากหลาย มีส่วนผสมของวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออก
Make you move, stay poppin'.
และหัวเรือใหญ่ของค่าย xgalx ก็คือชายคนนี้ไซมอน เจคอบ Executive Producer ผู้อยู่เบื้องหลังและปลุกปั้นโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่วันแรก หากใครคุ้นๆ พี่ไซมอน เจคอบก็คือแรปเปอร์นักแต่งเพลง และหนึ่งในสมาชิกบอยกรุ๊ป K-POP Gen 2 วง DMTN หรือ Damation ที่เดบิวต์ในปี 2010 นั่นเอง ด้วยวิสัยทัศน์อันชัดเจน รวมถึงรสนิยมทางดนตรีที่ล้ำสมัยหาตัวจับยากของเขาทำให้เขาเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่เป็นตัวกำหนดแนวทางให้กับ XG มาโดยตลอดนับตั้งแต่ก่อตั้ง โดยนอกจากจะเป็นคนเฟ้นหาสาวๆแต่ละคนเองแล้วยังเป็นผู้ที่กำหนดคอนเซปต์แนวเพลงให้กับวงอีกด้วย ก็หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว XG จะถือว่าเป็น K-POP หรือไม่นั้น อันนี้ก็ต้องให้เพื่อนๆเป็นคนพิจารณากันต่อเองแล้วล่ะครับ แล้วมาเจอกันต่อใน EP หน้ามาทำความรู้จักกับสาวๆให้มากขึ้น และฝากเอ็นดู support พวกเธอกันด้วยนะ